ฉันจะเอาเงินมาฝากในบัญชีอะ
เคาน์เตอร์หนูเนี่ยรับแต่ลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ต้องมีเงินฝากมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ คุณป้า ไม่ได้รับคนที่จะมาฝากสี่สห้าสิบนะคะ ป้ามีเงินเท่าไหร่คะ จากการแต่งตัว คุณป้าจะมีเงินฝากถึง สิบ บาทหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
เงินสดที่ฉันฝากธนาคารเนี่ยสามหมื่นล้าน
หนูหนูขอโทษค่ะคุณท่าน
เมื่อกี้เธอยังเรียกฉันป้าอยู่เลยแล้วตอนนี้จะเปลี่ยนมาเรียกคุณท่านซะแล้วทุกคนนะมีค่าเท่ากันหมดไม่ว่าจะมีอาชีพอะไรก็คนเหมือนกันฉันจะขอปิดบัญชีที่ฉันมีอยู่ในธนาคารนี้ทั้งหมดฉันจะสอนให้คนอย่างเธอรู้จักบทเรียนซะบ้างไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกใครๆแบบนี้
สวัสดีค่ะ คุณหญิง มีอะไรให้รับใช้เหรอคะ อ๋อ ปฏิทินใช่ไหมคะ หนูเก็บไว้ให้แล้วล่ะค่ะ ลูกค้าระดับ วี ไอ พี อย่างคุณหญิงอะอ้อไม่ลืมแน่นอนค่ะ ค่ะค่ะคุณหญิง ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญหมายเลขหนึ่งสองสามที่ช่องบริการสามค่ะ
นี่พนักงานส่งคุณป้ามาผิดช่องหรือเปล่าคะ เคาน์เตอร์หนูเนี่ยเขารับแต่ลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ คุณป้า
ฉันจะเอาเงินมาฝากในบัญชีอะ
คุณป้ามีเงินเท่าไหร่คะ หนูไม่ได้รับคนที่จะมาฝากสี่สห้าสิบนะคะ ต้องหนึ่งล้านบาทขึ้นไปค่ะ
ถ้างั้นฉันขอปฏิทินก็ได้
ป้าจะมาขอปฏิทินเนี่ย คุณป้าไม่ทราบเหรอคะ ว่าธนาคารของเราอ่ะเขามีนโยบายที่จะให้ปฏิทินลูกค้าระดับ วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ต้องมีเงินฝากมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ คุณป้า แต่หนูดูอย่างคุณป้าเนี่ยดูจากการแต่งตัว คุณป้าจะมีเงินฝากถึง สิบ บาทหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
เงินสดสามสิบล้านบาทมากพอไหม
เออขอโทษค่ะคุณท่าน ก่อนหน้านี้หนูพูดไม่ดีกับคุณท่านไป ให้อภัยหนูนะคะ ขอโทษนะคะ คุณท่าน ดีให้บริการเลยนะคะสำหรับคุณท่านเนี่ยจะฝากเป็นรายปีหรือออมทรัพย์ดีคะ
แหมหนูนี่เปลี่ยนเร็วจริงๆเลยนะ จบการแสดงที่ไหนมาจ๊ะเมื่อกี้เธอยังเรียกฉันป้าอยู่เลยแล้วตอนนี้จะเปลี่ยนมาเรียกคุณท่านซะแล้วเธอควรจะรู้นะว่าทุกคนนะมีค่าเท่ากันหมดไม่ว่าจะมีอาชีพอะไรก็คนเหมือนกันเธอไม่ควรเลือกปฏิบัติถึงฉันจะมีเงินฝากแค่ห้าสิบบาทเธอก็ต้องให้เกียรติฉันเหมือนกับฉันเป็นลูกค้า วี ไอ พี เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินเขาแบบนี้และไอ้ปฏิทินเนี่ยทำไมมันทำมาจากทองคำหรือไงถึงได้เลือกแจกให้คนนั้นคนนี้เมื่อกี้เนี่ยอยากจะรู้ใช่ไหมว่าฉันน่ะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่เช็คดูซิว่าฉันน่ะมีเงินถึงห้าร้อยบาทไหมชื่อฉันนางเพ็ญทรัพย์อภิมหาทรัพย์สินสกุล
โหแปดร้อยล้านบาท คุณท่านมีเงินแปดร้อยล้านบาทเลยเหรอคะเนี่ย
เงินที่ฉันฝากธนาคารจะสามหมื่นล้านได้มั้งฉันไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอคนที่ดูถูกฉันแบบนี้
เออหนูหนูขอโทษค่ะคุณท่านขอโทษนะคะ
คงจะเป็นพนักงานใหม่สิท่าเลยไม่รู้จักฉันน่ะ แล้วมาแสดงกิริยาต่ำๆแบบนี้งั้นฉันขอเปลี่ยนใจฉันจะไม่ฝากเงินละ
คุณท่านค่ะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวหนูดูแลคุณท่านอย่างดีเลยนะคะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยมีสิทธิ์อะไรนี่เงินของฉันฉันจะขอปิดบัญชีที่ฉันมีอยู่ในธนาคารนี้ทั้งหมด
คุณท่านอย่าปิดบัญชีเลยนะคะเดี๋ยวผู้จัดการเขาจะตำหนิหนูด้วยอ่ะคุณท่าน หนูขอร้องเลยแม่ตาหนูเถอะค่ะนะคะ
ก่อนที่เธอจะมาขอความเมตตาสงสารเนี่ย เธอควรจะเมตตาคนอื่นก่อนถึงจะถูกฉันจะสอนให้คนอย่างเธอรู้จักบทเรียนซะบ้างว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกใครๆแบบนี้คนรวยอ่ะ เขาไม่จำเป็นต้องแต่งตัวหรูหราซะทุกคนหรอกนะเลิกซะนะการดูถูกคนที่การแต่งตัว ฉันน่ะมีเยอะกว่านี้แต่ฉันไม่อยากจะใส่ที่ฉันพกไว้เนี่ยรู้ไหมว่าทำไมถ้าฉันเจอใคร ที่พูดถูกใจ ฉันยกให้ฟรีๆคนละเส้นสองเส้นมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับฉันแต่สำหรับเธอนะเหรอ ฝันไปเถอะ อ้าว มัวทึ่งอยู่ได้เดี๋ยวฉันไปคุยกับผู้จัดการดีกว่า โชคดีนะ
คุณท่านคะ อะไรของกูเนี่ยทองก็ผ่อนอยู่ด้วยดูสิโน้ตบุ๊กก็ผ่อนอยู่ทำยังไงดีวะเนี่ย ไม่น่าเลยเนี่ย ปากมันพาซวยจริงๆเลยเนี่ย